สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Pim channel ค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านเชฟติดดาวค่ะ ร้านนี้นะคะ ตั้งอยู่บนถนนเจ็ดยอดอยู่เย็นซอย 6 จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณอาเจ้าของร้านกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเชฟเอก
สวัสดีครับ
เชฟเอกกำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อเรากำลังทำป้ายเมนูครับ เราจะเอาเมนูไปวางที่หน้าร้านครับ
เชฟเอกช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมเชฟเอกนรินทร์ปัญญาแดงนะครับ เป็นเจ้าของร้านอาหารเชฟติดดาว แล้วก็เป็นประธานชมรมเชฟติดดาวประเทศไทยด้วยนะครับ
เชฟเอกมีเมนูแนะนำของทางร้านไหมคะ
นี่ครับ วันนี้เราแนะนำเนื้อสเต็กทีโบนนะครับ โดยทางร้านของเราเนี่ย ได้นำทีโบนเนี่ย ไปชูวีด้วยอุณหภูมิไฟ 60 องศานะครับโดยเวลา1ชั่วโมงเนื้อของเรานุ่มแน่นอนครับ แล้วก็เป็นอาหารดั้งเดิมของอิตาลีไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าซีฟู้ดสปาเกตตี้ซีฟู้ดแล้วก็ลาซานญ่าผักขมนะครับ
ค่ะ ค่ะ เชฟเอกสะดวกพาไปดูในครัวไหมคะ
สะดวกครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
เชฟเอกค่ะ อันนี้จะเป็นอาหารที่เตรียมไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นพิซซ่าหน้าอะไรเหรอคะ
นี่เราได้เตรียมพิซซ่าหน้าทะเลไว้นะครับ หน้าซีฟู้ดครับ
ค่ะ แล้วต่อไปจะทำอะไรเหรอคะ
เราจะพากันไปอบ ที่อุณหภูมิไฟ 260 องศาด้วยเวลา 5 นาทีนะครับ
เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ไปทำลาซานญ่าที่เราเตรียมไว้นะครับ ราดด้วยซอสมะเขือเทศไปก่อนนะครับ ตามด้วยบิชเมลนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ชีสจากแคลิฟอร์เนียนะครับ แล้วก็ พาร์เมซานชีสนะครับ เราจะนำไปอบด้วยอุณหภูมิไฟ 200 องศานะครับ 5 นาทีเช่นกันครับ
ตอนนี้เราก็ได้เมนูอาหารมาแล้วนะคะ เชฟคะ อันนี้จะเป็นพิซซ่าหน้าซีฟู้ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่เป็นพิซซ่าหน้าซีฟู้ดครับ
แล้วสองอย่างนี้ล่ะคะ
สองอย่างนี้ก็จะเป็นลาซานญ่าผักขมแล้วก็เป็น cordon bleu นะครับสามอย่างนี้จะพิเศษอย่างหนึ่งคือเราได้ใช้ชีสของแคลิฟอร์เนียมิลนะครับ
ค่ะ แล้วอันนั้นล่ะคะ
นี่ก็จะเป็นเมนูของหวานที่เรารู้จักทั่วไปคือ banana split แต่เรามาทำหน้าตามเป็นฟิวชั่นให้ดูสวยงามและน่ากินนะครับ
ค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ หนูขอชิมนะคะ
เชิญเลยครับ
ตามสาขาที่นี่
อิตาลีนะครับ
ไม่ได้
ค่ะ
ผมทำไม่ได้เพียงแค่ว่าผมเข้าใจว่าพวกกำลังบ่นว่า โอ้เกิดเขาจะสนับสนุนให้ไม่ได้ครับแต่ในความจริงเรา
อร่อยมากๆเลยค่ะ
เพราะว่าพี่ เอาพระของพี่ให้สมาชิกเรา
ค่ะ
ที่จะเป็น
มานั่งกินข้าวที่
หมู
เขา
สอดไส้ด้วยแฮมและชีสนะครับ
มีหลายคนซึ่ง
ชุบเกล็ดขนมปังทอด
เรารู้ตั้งแต่แรกเราไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าเรา
หมูเราจะพิเศษกว่าคนอื่นนิดนึงคือเราจะนำ
มันรู้หมด ยังไงพี่ก็ได้รู้อะไรรู้หมด
เนื้อของเขาเนี่ยไปชูวีที่
แม้กระทั่ง
อุณหภูมิไฟ 60 องศาเป็นเวลา 1 ชั่วโมงครับก่อนที่เรา
ผมยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง ที่จะต้องมีอะไร
จะนำมาทอดนะครับ เนื้อหมูของเราจะนุ่ม
ทีมงานเราถ่ายรูป เข้า โในกลุ่ม ก็ออกไปข้างนอกได้แล้วก็ดูหน้าดูตาแม้กระทั่งอาจารย์ฝนยังเลย แต่อาจารย์ฝนเขาทำอะไรไม่ได้เพราะอะไร
หมูนุ่มมากๆเลย
อาจารย์ฝนเป็นคนทำ
ครับ
และนี่ก็จะเป็นรายการอาหารทั้งหมดของที่อยู่ในแอป Barter Kub นะคะ ทุกคนมาใช้บริการที่นี่กันเยอะๆนะคะ ตอนนี้เราก็ได้รับประทานอาหารเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับประธานบริษัท Barter Kub กันดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่ก็คือประธานบริษัทของบริษัท Barter Kub นะคะ ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ได้ครับ ผมสุขสันต์สินสุวรรณนะครับ ก็เป็นเจ้าของของบริษัท Barter Kub นะครับแต่ก่อนเราเป็นแพลตฟอร์มเป็นบริษัททัวร์นะครับเราก็มาสร้างเป็นแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนสินค้านะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเชฟติดดาวนะครับที่เชียงใหม่นะครับร้านเนี้ยสามารถนำ
ค่ะ
point 70% นะครับมาแลกเปลี่ยนสินค้าได้แล้วก็ใช้เงินสดแค่ 30% เท่านั้นเองนะซึ่ง point เนี่ยจะเกิดมาจาก สมาชิก สมัครเข้ามา
ค่ะ
ง่ายมากการที่จะเป็นสมาชิกของ Barter Kub ก็คือเพียงแค่ใช้สำเนาบัตรประชาชนเราเพราะว่าเราต้องทำการ
ค่ะ
KYC หรือว่ายืนยันตัวตนนะครับว่าท่านมีอยู่จริงหรือว่าเป็นท่านจริงๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เอกสารต่างๆตามข้อแนะนำง่ายที่สุดก็คือติดต่อเข้าไปที่ LINE แอดได้เลยครับแล้วก็ภายแค่1นาทีก็สามารถเป็นสมาชิกของ
ค่ะ
Barter Kub ได้แล้วครับ
โหง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้น QR code Line แอดของ Barter Kub ไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย